สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในป่ากันแล้วจ้า วันนี้เยอรมันอากาศค่อนข้างดี อากาศไม่ร้อนมาก อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ 22 องศาจ้ะ ก็เลยพาทุกคนเข้าป่ามาดูเห็ดกัน แต่อันนี้เป็นเห็ดที่มีพิษนะเนี่ย เห็ดดอกสีเทา เป็นเห็ดที่มีพิษไม่ร้ายแรง ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาเจอคลิปนี้ก็อย่าเก็บนะคะทุกคน มันกำลังออกเลยช่วงเนี้ย ช่วงหน้าร้อน ดอกสีเทา ขาสีขาว แต่ว่าฝนมันไม่ได้ตกมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะ สังเกตป่าจะแห้งแล้งมาก นั่นไง เห็ดผึ้งแม่มด ดูก่อนว่าใช่คู่แฝดหรือเปล่า มันมีคู่แฝดที่เหมือนกันอยู่นะ เห็ดผึ้งแม่มด ได้อยู่ อันนี้กินได้นะ เห็ดผึ้งแม่มดเนี่ยเวลาไปอยู่ในกระทะนี่ สีมันจะเหลืองสวยมากเลยนะ ต้องเอาไปต้มน้ำก่อนนะ 20 นาทีอย่างต่ำ ช่วงระหว่างต้มแหละจะเห็นแบบความสีเหลืองของมันสวยมาก ก็อร่อยไม่แพ้เห็ดผึ้งหวานนั่นแหละ เห็นข้างหน้าเห็ดอะไรไม่รู้อะไปดูกัน เหมือนเห็ดผึ้งหวานเลยอะต้องดูใกล้ๆนะคะทุกคน เพราะว่ามันมีคู่ นี่เป็นคู่แฝดคู่เหมือนเห็ดผึ้งหวาน นี่จ้ะ มันจะต่างกันตรงที่ว่าขานี่แหละ อันนี้เป็นเห็ดมีพิษ อันนี้ด้วยหันมา น่าจะเป็นคู่เหมือนเหมือนกัน ดูดิ จริงด้วย เห็นไหม ดูน่ากินนะ บางคนถ้ามองผิวเผินนะคิดว่าเป็นเห็ดผึ้งหวาน อันนี้ไม่เก็บนะจ๊ะทุกคน มีรสชาติขมมากจ้ะ อยากให้ฝนตกมากๆเลยนะ แต่ฝนมันไม่ยอมตกอ่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะ อยากให้ฝนตก เราจะได้เก็บเห็ดกันจ้ะ เห็ดอันนี้สะดุดตา เดี๋ยวดูใกล้ๆด้วยมันคือเห็ดอะไร โอ้โห นี่คือเห็ดผึ้งหวาน ตอนแรกคิดว่าเป็นคู่แฝดเห็ดมีพิษนะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเห็ดผึ้งหวาน เหมือนเห็ดมันปูเลยใช่ไหม เห็ดมันปูจ้ะทุกคน เก็บเลยนะ ดูดิ อุ๊ยอุ๊ยตัวทาก เห็ดมันปูหน้าร้อนจ้ะทุกคน 3 ดอกแรก โอ้โห ฝนมันไม่ตกเนาะ ดูดิสีมันจะแบบแห้งๆหน่อย แต่กินได้จ้ะ รุ่นเนี้ยขาวอวบ อร่อย ชอบมากเลย รอบที่แล้วมาไม่เจอนะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดที่มีพิษจ้ะ ดอกสีเทา สงสัยเราจะได้กินแค่3 ดอก แต่ว่าหันมาตรงข้างหน้า เห็ดผึ้งแม่มด ดูดิ ดอกยังแข็งอยู่ งัดเลยดีกว่า นี่โอ้ เขาเป็นคู่แฝดกัน อันนี้กินได้จ้ะ มันก็ขึ้นใกล้ๆกับเห็ดมันปูเลยนะเนี่ย ตัดขาไป เปลี่ยนสีแล้ว แบบนี้กินได้ เอาไปแบบเป็นคู่นี่แหละ โอ้ ต้นสนนี้ต้นเบ้อเร่อเลย และแล้วเราก็เดินมาเจอเห็ดผึ้งหวานจ้ะทุกคน เห็นตะไคร้เลย ไม่ใช่แค่ดอกนี้ดอกเดียวนะ นู่นเงยขึ้นไป เห็นอีกดอกนึง ไปดูไปดู ถ่ายรูปทำหน้าปกก่อนค่ะทุกคน โอ้โห เห็ดผึ้งหวาน หน้าร้อน ดอกแข็งมาก ขาแข็งด้วย เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าหนอนกินไหม เสียดายอ่ะ อันเนี้ยไม่ทัน ดอกใหญ่ด้วย ส่วนอันนู้นน่าจะเห็ดผึ้งแม่มดนะ โอ้โห โอ้ไปหมดแล้วจ้ะ เดี๋ยว รอดไหมเนี่ย ปล่อยเป็นเชื้อไว้จ้ะ ต้องมุดเข้าไปจ้ะทุกคน อ้าว ได้อยู่ทุกคน ตัดจ้ะ นะหนอนกินขาจริงๆด้วย นี่หนัดขาแน่นๆนะ โอเค สวยงาม ดอกเล็กๆน่าจะเป็นเห็ดผึ้งแม่มดนะ จริงนี้ดอกมันยังเล็กอยู่นะ ตัดไปเลยจ้ะ เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ ตัวทากแทะไปหน่อยหนึ่ง หันหลังกลับมาเจออีกดอกหนึ่ง แต่ดอกมันยังเล็กอยู่ นี่คือเห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ ขาเปลี่ยนสีเร็วมาก เห็ดที่ได้นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดเนยกินจ้ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งแม่มดนี่ผัดเนยอร่อย ตั้งแต่เปิดช่องทำ YouTube มาเนาะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่3แล้ว เปลี่ยนชื่อมาประมาณ 3-4 รอบแล้วค่ะทุกคน รอบนี้ก็กะว่าจะเปลี่ยนชื่ออีก เนื่องจากว่าบ้านอยู่ติดป่าเนาะ และที่บ้านก็ทำนาด้วย ก็เลยจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ ชื่อนาป่า in Germany คิดว่าเปลี่ยนรอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วล่ะ ตอนแรกๆตั้งชื่อยาวมาก ตอนเปิดช่องใหม่ๆอะเนาะ แล้วจำชื่อช่องตัวเองไม่ได้ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนมาเป็นชื่อช่องนายา in Germany การทำช่องทำคลิปเก็บเห็ดนี่นอกจากจะต้องรู้เกี่ยวกับเห็ดแล้ว เราก็จะต้องเดินตามล่าหาเห็ดด้วยค่ะทุกคน มันก็จะยากตรงนี้แหละ บางคนที่เข้ามาดูคลิปเก็บเห็ดนี้บางคนไม่ชอบเห็ดหรอกนะ แต่ว่าชอบบรรยากาศในป่า ปกติตรงนี้น้ำจะเยอะมากนะ แต่ช่วงนี้ฝนไม่ตกน้ำก็เลยแบบแห้ง สาเหตุที่ว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อช่องก็เพราะว่า อยากให้เรียกชื่อช่องง่ายๆ แล้วก็เป็นแนวของตัวเอง ชื่อเก่าที่ชื่อนายา in Germany บางคนก็จะอ่านเป็นภาษาอังกฤษเนาะ บางคนก็เรียกนาจา แต่จริงแล้วมันเป็นคำของภาษาเยอรมัน รอบนี้ก็เลยเปลี่ยนชื่อเลย ชื่อนาป่า in Germany ก็เรียกง่ายอยู่นะคะทุกคน น่าจะจำง่ายนะ อุ้ย เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ ถ่ายรูปหน่อย ได้อยู่จ้ะทุกคน สวยด้วย เห็ดผึ้งแม่มดจ้า ส่วนตัวนะเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติ ชอบความเงียบสงบ ชอบอยู่กับป่ากับเขานี่แหละ เห็ดอะไรเอ่ย เหมือนเห็ดหน้าแหล่เลย เห็ดหน้าแหล่รอดไหมเนี่ย เป็นเห็ดหน้าแหล่ ตัดขา ไม่รอดจ้ะ ขออนุญาตนั่งพักแป๊บนึงค่ะทุกคน อันนี้เห็ดที่ได้วันนี้ เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3:40 นาที ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม